จับตาดูให้ดีครับยกต่อไปนี้เป็นยกที่3ครับท้าโยนหินถามทางม,มาแล้วสงยกของจริงยกนี้ครับดูดีดีเอาเอา,เอาดีครับรดูดีดีโอ้โหหนึ่งสองแล้วก็ตามไปตีท่อนี้เข่าปักเข้าไปตีเข้าไปตีขวาตีคืนครับโอ้โดนปัดสายขวาชุดดีครับยกนี้นจะทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ เออนะครับใครโดนครับชายาประมาทครับอย่ายามใจทั้งคู่้ะไปนะครับลูกปวกลูกสวนนี่ปอกเดียวได้เรื่องครับกดวินกดกดแล้าตีชาพยักโตคืนครับตีเข้าไปแล้ววินชาพยักตีคืนสู้กันในวงในแล้วนี่ใช้กำลังครับเป็นใช้กำลังแล้วเป็นช็อตแรกที่ทั้งคู่จับตีกันนะครับ วินตีด้ซ้ายปิดออกมาอยู่เลี่ยมนอกกรรมการเห็นว่ากอดนานครับ <หา S 2> ดึงแ,แยกออกมาไม่ดีคนละแบบได้คนละอย่างครับวงในวินก็ตีให้เห็นแล้วเมื่อกี้ครับเอ,อ้หุกซ้ายนี่ซ้าขวาเอาต้องจับแล้วครับวินต้องกอดเล่นนายตีจิกเข้าไปวินมาชาติพยักค์วินโอโอ,อ้มีเรียมมาช่วยด้วยครับชาติพยัคหนักหแรงแรงทั้งสิ้นครับ S <S คใ,คใครพลาดก่อน,นอครับใครจะพลาดก่อนหลุดแ้วโดนทำโทษครับดูในอีกครั้งหนึ่งอ้นายตีตกตกครับตีข้างๆครับก่อนจากครับสับด้วยศอกครับก่อนจาายกนี้ถือว่าได้อาวุธเห็นอาวุธแล้วถึงอาวุธด้วยครับตุยเะขวาวตับ สะเทือนเลยครับคอบใหญ่เหมือนกันรับวินลูกโตกลับก็เตะกันแผ่นดินสะเทือนครับต้องเรียกแบบนี้โอ้ได้เรื่องได้เรื่องนะครับทีมที่อกไปหนักๆนักใส่เข้าไปครับหนักๆักใส่กันเข้าไปอีชาญพยกักษ์อีชาญพยัก์เอาวิโดดนโกดวินตีคืนชาญพยกัก์ตีเอาวินตีชาญพยัก์วินเอาชาญพยักษ์เอาเอาเอาล็อก โอ้ยกระชากเรียบครับคุณหนักมาผมก็หนักไปครับจะไปยากอะไรครับอย่างนี้นีสุดยอดครับป้าครับเตะเข้าไปหนักๆที่เป้าเอาวินมาไม่ถอยแล้วโยกโยกครับโยกโยก,โยกจับฟันส<อ>เสียบเข้าไปเสียบ,บคืนเอาตีตีคืนเสียบคืนหักขวางแล้ว ไปไ,ไหมเหน็บเข oh. oh. ้าไปอปไปอี้ยอูเอาวววววรวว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 รวววว่วว<ก>่ไดวควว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 อวววววต้องดังขึ้นวววรวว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 รววววววกะมวววอก่วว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 วบวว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 นวรวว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 กวววกวอววอวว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 กวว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 วนววววรววว ต้องสู้กันเต้มัตราสิกค,ครับข้างล่างก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันครับยกที่สี่ใครใครโดนของใครครับใครจะหนักกว่ากันครับรเสียงเชียร์ของแฟนมวยนี่เป็นสุดยอดเราใจจริงๆครับเอาซอกซอกซอกมัดซอก โอ้โหูอ้าวเฝื่อแล้วเอ้าเขาลอยครับเอ้าเื่อแล้วครับเฝื่อแล้วครับวินเอ้าเอาขึ้นเอ้าเอาคืนอ๋อใครดีใครอยู่ไปเลยโอ้โนละช็อตครับเหนือขมันยายโหรทีเหนือขมันยายครับมันมันเหนือขมันยายจริงๆครับคู่นี้อ้าวครับสู้กันต่อไปครับสู้กันต่อไปครับ โอ้ใจอีโอ้ใจถือว่าเต็ดด้วยกันทั้งคู่ครับอย่าหมดนะชาติพยัคฆ์อย่ายุบอย่าช็อตนะเตี้ยวอะเอาแล้วครับเอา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 ล่นเลยครับมินล่นออกไปนอกเวทีครับเข้ามากลับเข้ามาอืใครไม่ได้ดูเสียดายแย่ครับ ลูกพึดแล้วครับลูกพึดครับลูกพึดของวินแล้วตอนนี้ฮะลูกพึดครับพุทธเจ้าเยาลงอีกครับโดนพลิกเหลี่ยมครับวินแม่ตกเวทีไม่พอมันตกเข้าไปอีกครับเจรีบครับมีเหลี่ยมมาช่วยครับเอ้าเยียบเข้ามาเสียบเอ้าโอ้กรรมการสามอสามลาเลยครับสามลาแล้วครับวินกรรมการทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมนะครับบนเวทีครับ เซฟก็มวยฮะกลับเข<า>้า,าขมาก่อนกลับเข้ามาก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอีกรอบหนึ่งครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาอะไรก็เป็นไปได้ครับสงครามยังไม่จบเขาบอกอย่าพึ่งนับศพทหารเราสู้กันต่อไปครับเชือกครับเชือกปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมืออ้าปล่อยมือน้องปล่อยมือโอ้ยยกนี้ใช้กำลังกันเยอะมากครับ พลังแต่ปล่อยตัวครับเหลี่ยมมีไหมเหลี่ยมมีไหมเอ้าอุ้ยเอาช่วยข้างล่างช่วยนะครับช่วยหน่อยเดินต่อครับปีนต้องเดินต่อลับแม่ลงไปสามรอบครับเอามาสู่ช่วงปลายยกครับเอาลอ็อขัดฉากลียม,มาอกว่าโอ้ลูกยึดนะครับสำคัญมากครับยึดในตอนที่ ใช้พลังมากจริงๆครับยอดครับปรบมวยหน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับให้กำลังใจออขอญอากครับพี่แกครับออมีรายงานมาแล้วนะครับคู่ของผลปัจชัย <c oughs> ก็เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากจบจากรายการคืนนี้แล้วแฟนมวยที่ได้มีโอกาสได้ชมมวยในคืนวันนี้คงจะจำจำมวยนักประวัติศาสตร์นัดนี้ไปได้อีกนานครับยกสุดท้าย โอ้ครับวินแดงครับวินวินมอรัตนบัณฑิตกันเองสีแดงน้ของคนนิชาติพยักครับเอาต่อยแทงแทงครับตัวพยายามจะเล่นเกมครับวินวินนั้นทำทุกอย่างนะครับดูเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกในระยะใกล้ๆขังไปใช้หมัดนะครับสาวต่อยเลยครับต่อยเร็วกอดกอดครับต้องต้องกอดโดนโหนครับ ทีได้หนึ่งทีก็ถือว่าทุ่มเทครับท้งคู่นั้นทุ่มเทแบบสุดๆแล้วนะครับเอ,อ้ไล่ต่อยเข้าไปครับขาช่องจะปล่อยหมัดเด็ดครับหนึ่งสองอต่อยก็เขีย่ยขาล่างครับเขีย่ยข้างหน้าโอ้โหนี่ครับก็ยังมีครับ ช่วงเวลานาทีหวาเสียวของวินที่จะทำต่อไปครับชาติพยาก็ไม่หลวมเลยนะครับไม่หลวมเลยครับเรียกว่าปิดประตูลงกรอนเว้นแน่นเปรี้ยครับ ชาลงครับบินเริ่มชาลงไปสาวหมัดอีกรอบครับก็เออต็มที่แล้วแ้ะครับเต็มที่แล้วดูว่าเวลาที่เหลือน,นั้นจะมีปาฏิหาริ์เกิดขึ้นหรือ,อไม่พยายามอยู่ครับตอนในจุดมุมโอ้เนี่ครับหลักลืนล่นแกลูกกันของชาติพยัคค์ครับลื่นล้มไปเองนะครับไม่โดนอะไร ป็นลักษณะลื่นที่มุมเพราะว่ามวยชกม,มาหลายคู่แล้วมุมแดงนั้นอาจจะมีน้ำเยอะเกินไปครับทหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับบนเวทีเ<ะ>ต็มที่แล้วครับสุดๆแล้วละครับทั้งคู่ไ่่วาจะถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้หรือไม่แฟนมวยปรบมือให้ครับ ไปมวยปลบมือให้สุดยอดครับทำให้เลือดในกายของท่านทั้งหลายนั้นฉีดอย่างแรงระหว่างยก3ามกับยก4ี่ก็เป็นรายการมวยคุณภาพแล้วครับชูมือไปที่ลูกหลานจากท่าแพรสตูนครับ